DIY ทำทางเดินในสวนด้วยอิฐโบราณ สวยประหยัดในหนึ่งวันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ นกจะพามาสร้างเส้นทางแห่งความทรงจำนะคะ ในสวนของเรากันด้วยอิฐโบราณที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใครเลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ลากเส้นของเรานะคะ บนพื้นดินนะคะ วาดแนวทางเดินให้คดเคี้ยวนะคะ เหมือนลำธารน้อยๆในป่าใหญ่ แล้วก็จับจอบขุดดินนะคะ ให้รู้สึกเหมือนกำลังหาสมบัติกันเลยทีเดียวค่ะโรยทรายลงไปนะคะนึกถึงชายหาดในวันพักผ่อน ปรับให้เรียบด้วยไม้กระดานค่ะ สนุกเหมือนกำลังสร้างปราสาททรายในวัยเด็กกันเลยค่ะตอนวางอิฐนี่ไฮไลท์เลยนะคะ เลือกลวดลายที่ชอบ จัดวางให้สวยงาม เหมือนกำลังต่อจิ๊กซอว์ยักษ์ อย่าลืมใช้ระดับน้ำวัดด้วยนะคะ เพราะเราไม่อยากให้แขกผู้มาเยือนเดินสะดุดเซไปเซมาค่ะ และโรยทรายในร่องอิฐนะคะรดน้ำเบาๆให้นึกถึงฝนพรำในวันที่อากาศเย็นสบายค่ะ และแล้วทางเดินในสวนของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ ตกแต่งด้วยต้นไม้เล็กๆ ไฟระยิบระยับเหมือนทางเดินในเทพนิยายเลยค่ะ นี่แหละค่ะทางเดินสวยเก๋นะคะทำเองได้ในหนึ่งวันค่ะ ประหยัดเงินแถมได้ความสนุกและความทรงจำดีๆอีกด้วยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์ภาพสวยๆ มาให้นกชมด้วยละกันนะคะ ส่วนจะสวยได้ต้องอิฐจากอโยธยาเท่านั้นนะคะ